สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องขายเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิดพิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ วันนี้ค่ะ มีนิทานมาเล่าให้ฟังค่ะ จะเป็นยังไงนั้นต้องไปฟังกันค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง เธอต้องการที่จะสอนให้เด็กๆบริหารเวลาจัดการชีวิตของตัวเองในแต่ละวันให้ได้ จึงได้นำขวดโหลใบหนึ่ง วางไว้บนโต๊ะภายในห้องเรียน ทำให้เด็กๆสงสัยและสนใจว่านั่นคืออะไร และคุณครูจะทำอะไร ข้างๆขวดโหลมีของอยู่ด้วยกันสี่อย่างก็คือ หนึ่ง หินก้อนใหญ่ สอง หินกรวด สาม เม็ดทราย และ สี่ น้ำเปล่า โดยครูท่านนี้เริ่มจากการนำหินก้อนใหญ่ใส่ลงไปในขวดโหลก่อนจนเต็มขวด และถามนักเรียนว่า นักเรียนคะ ขวดโหลนี้เต็มแล้วหรือยัง นักเรียนตอบว่า ขวดโหลเต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วครับ ไม่สามารถใส่ก้อนหินลงไปได้อีกแล้ว แต่เธอก็ได้เทหินกรวดลงไปในขวดโหล และเขย่าขวดโหลเพื่อให้หินกรวดสามารถเติมลงไปในขวดได้ นักเรียนเห็นก็ตกใจ เพราะคิดว่าขวดโหลเต็มแล้วจะใส่หินกรวดลงไปได้ยังไงอีก แต่ด้วยความที่หินกรวดนั้นเล็กกว่าหินก้อนใหญ่ ทำให้สามารถแทรกลงไปในขวดโหลได้ หลังจากนั้นครูก็ถามนักเรียนอีกว่า ตอนนี้ล่ะ ขวดโหลเต็มแล้วหรือยัง นักเรียนก็ตอบเหมือนเดิมว่า ค่ะ ครับ เต็มแล้ว ต่อมาครูก็เติมเม็ดทรายลงไปในขวดโหลอีกครั้ง ทรายเม็ดเล็กๆ สามารถเติมลงไปในขวดโหลได้อีกแล้ว นี่จะเป็นครั้งที่สามที่ครูจะถามนักเรียนว่า ขวดโหลนี้เต็มหรือยังจ๊ะ ครั้งนี้นักเรียนเริ่มสังเกตและแอบคิดว่าน่าจะยังไม่เต็ม นักเรียนเลยตอบไปว่าอาจจะยังไม่เต็มมั้งคะ ทันใดนั้นเอง ครูก็ได้เติมน้ำลงไปในขวดโหลจนเต็ม และครูก็บอกนักเรียนว่า เอาละคราวนี้ขวดโหลเต็มแล้วของจริง เธอได้อธิบายให้นักเรียนฟังว่า ครูอยากให้นักเรียนเปรียบเทียบว่า ขวดโหลนี้คือชีวิตของเรา หินก้อนใหญ่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เช่น ความฝัน เป้าหมายที่เราต้องการ ความสุข และครอบครัว หินกรวดก็คือสิ่งที่สำคัญรองลงมา เช่น หน้าที่การงาน บ้าน รถ ทรายก็คือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของเราน้อยที่สุด และถ้าเราดันใส่หินกรวดหรือว่าทรายลงไปในขวดโหลก่อนจนเต็ม เราก็จะไม่มีพื้นที่ให้เติมหินก้อนใหญ่ที่เป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตและเป้าหมาย ความสุขที่เราต้องการลงไปได้ เพราะว่าขวดโหลเต็มแล้ว เปรียบเสมือนกับชีวิตของเรา ถ้าเราทำแต่สิ่งที่ไม่สำคัญต่อชีวิตและเป้าหมายของเรา เวลาในหนึ่งวันก็จะหมดไป นักเรียนก็จะไม่มีเวลาเหลือให้ไปทำสิ่งที่สำคัญกับเราจริงๆ ถ้านักเรียนบริหารจัดการสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตไม่ได้ สุดท้ายแล้ว นักเรียนก็จะมานั่งเสียดาย เสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญกับตัวเองก่อน นักเรียนจำไว้นะ ต้องใส่หินก้อนใหญ่ลงไปในขวดโหลก่อนเสมอ อะไรที่นักเรียนต้องทำจริงๆและสำคัญ เช่นความฝัน เป้าหมาย ความสุขที่ต้องการ ครอบครัว หรือคนรัก ใส่ลงไปก่อน มีนักเรียนคนหนึ่งถามว่า ครูคะ ครูคะ อ้าว แล้วน้ำล่ะคะ หมายถึงอะไร ครูตอบว่า อ๋อ น้ำ ใช่ น้ำ น้ำคือสิ่งที่สามารถเติมลงไปได้ แม้ไม่มีพื้นที่ให้เติมลงไปแล้ว เปรียบได้กับไม่ว่าชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยเรื่องอะไรก็ตาม น้ำก็จะมีพื้นที่ให้ไหลเข้ามาในชีวิตของเราได้ เช่น ต่อให้เราทำงานอย่างหนัก จดจ่ออยู่กับเป้าหมายในชีวิต แต่เราก็ยังมีเวลาไปทำเรื่องไร้สาระได้ เช่น นั่งเล่นโซเชียลมีเดีย ดูหนัง ฟังเพลง ไปกินสังสรรค์กับเพื่อน เรื่องเหล่านี้เราจะหาเวลาและจัดสรรทำมันได้เสมอ เปรียบได้กับน้ำที่ต่อให้ขวดโหลเต็มไปด้วยหินและทราย น้ำก็ยังเติมลงไปได้อยู่ดี ในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน เราชอบเลือกทำสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่สำคัญก่อน ซึ่งมันไม่ดีเลย เราต้องรู้จักจัดสรรและบริหารสิ่งที่สำคัญและจำเป็นทำก่อนนะนักเรียน เราอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จไปพร้อมๆกันในทุกๆวัน ทำให้เราทำสิ่งต่างๆมากมายเกินความจำเป็นในแต่ละวัน อย่าลืมว่าเวลาในแต่ละวันของเรามีจำกัด เราไม่สามารถทำทุกอย่างในหนึ่งวันให้เสร็จได้ ขวดโหลนี้คือชีวิตของเรา ชีวิตของเรามีพื้นที่ที่ไม่จำกัด ยังมีพื้นที่ว่างอีกมากมายให้เราได้เติมสิ่งที่สำคัญ สุดท้ายจำไว้ว่า เป้าหมายในการใช้ชีวิตไม่ใช่ทำให้ชีวิตมันยุ่งและวุ่นวายทั้งวัน แต่จงใช้ชีวิตหมกมุ่นอยู่กับความสุขและความต้องการ เป้าหมายในชีวิตที่สำคัญกับเราจริงๆ อย่าลืมใช้ชีวิตให้สมดุลและมีความสุขไปกับวิธีการของแต่ละวันด้วยนะ จงเติมสี่อย่างนี้ลงไปในขวดโหลชีวิตของคุณ เพื่อชีวิตที่มีความสุขและความสำเร็จอย่างที่ต้องการ จงจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณให้ดี ขอขอบคุณที่รับฟังและขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ